สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับเราจะไปต่อกันที่ลาลิกาสเปนนะครับเซลต้าบีโก้ครับเจอกับลาสพาลมัสนะครับวันนี้เตะกันตีสองครับเจ้าถิ่นเนี่ยหวังที่จะเก็บชัยชนะสามนัดติดต่อกันในลาลิกาให้ได้นะครับทีมของคลาวดิโอ คีราเดสครับกำลังลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่ในตอนนี้เลยนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะเรียวบายาโดลิดมาหนึ่งต่อศูนย์ครับส่วน ลาสพามาสทีมเยือนนะครับกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างหนักนะครับโดยไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบห้าครับสิบเอ็ดเกมพอดิบพอดีนะครับเกมล่าสุดพวกเขาก็เสมอกับอาราเบสมาสองต่อสองนะครับแนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับที่เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากนะครับลาสพามัสเกมรุกเริ่มทำผลงานได้ดีนะครับพวกเขาน่าจะมีประตูกลับออกมาแน่ๆนะครับฝั่งเจ้าถิ่นก็ฟอร์มร้อนแรงครับไม่น่ามีปัญหาในการเก็บสามคะแนนในเกมนี้ครับแต่ผมมองว่าประตูรวมสามลูกน่าจะน้อยเกินไปนะครับมากกว่าดีแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์สูงเซลตาบิโก้ครับ